ไปเบิ่งบรรยากาศการร้องเพลงเพื่อการกุศลในงานฉลองนะคะ อนุสาวรีย์ปราบฮ่อภายใต้ร่มพระบารมีนะคะ มีตัวแทนจากทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน เข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลงเป็นจำนวนหลายเลยทีเดียวค่ะ ที่เวทีถนนอาหารหน้าสำนักงานโทรศัพท์จังหวัดหนองคายค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมร้องเพลงเพื่อการกุศล โดยมีนายชาญชัยคงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะ เป็นประธานเปิดงาน พร้อมกับร้องเพลงเพื่อการกุศลเป็นคนแรกคุณเด้เปิดไม่เปิดเวทีนะคะ
ค่ะ
โดยได้รับการสนับสนุนการจัดกิจกรรมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย เทศบาลเมืองหนองคายสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย สหกรณ์ออมทรัพย์ครูหนองคายจำกัดค่ะ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงเครือข่ายสื่อมวลชนในจังหวัดหนองคายค่ะ
ทางนายเกรียงศักดิ์ถวายชัยประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายบอกว่างานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อและงานกาชาดจังหวัดหนองคายค่ะจัดมาตั้งแต่วันที่5มื้อนี้มื้อสุดท้ายค่ะ13 มีนา
ค่ะ
เป็นการเฉลิมฉลองการชนะสงครามปราบฮ่อครบ137 ปีค่ะและเป็นการเฉลิมฉลองการครบรอบ196 ปีเมืองหนองคายกิจกรรมการร้องเพลงเพื่อการกุศลที่จัดขึ้นเทื่อนี้เป็นการหารายได้ด้านสาธารณกุศลสนับสนุนชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดหนองคายค่ะซึ่งประชาชนก็ให้ความสนใจและก็เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ
คนหลายเลยค่ะ เป็นตะมวนเนาะค่ะ
หากมีใคร คนนั้น คนหนึ่ง
พี่นกต้องไปประกวดน้ำเพลินได้นี่
ค่ะ
<laughs>